รายการมวยตู้ช่อง 7 HD วันนี้นะครับวันอาทิตย์ที่ 4 ตุลาคม 2563 ถ่ายทอดสดเวลาเดิมนะครับ 14:30 น.หรือว่าบ่าย 2 โมงครึ่งเป็นต้นไป คู่มวยในรายการวันนี้นะครับมีการสลับคู่กัน โดยแต่เดิมนั้นสแกงามจิตเมืองนนท์จะชกกับขาวสนิทส.เดชพันธ์นะครับที่ 112 ปอนด์ แล้วก็นมเปรี้ยวโตรัชทัน จะชกกับเสือใหญ่ช.5 พยัคฆ์ที่ 113 ปอนด์นะครับ ปรากฏว่าทาง นมเปรี้ยวนะครับที่จะต่อยกับเสือใหญ่นั้นถอนรายการออกไปทีมงานผู้จัดก็เลยมีการโยกสลับสับคู่ซะเลย โดยเอาสแกงามนะครับ ไปชกกับเสือใหญ่นะครับสแกงามเสือใหญ่ 112 แล้วก็เอากระดูกเหล็กกอกลมเกลียวนะครับมาชกกับขาวสนิทส.เดชพันธ์ ที่ 111 ปอนด์ครับ ก็ดูแล้วดีกว่ารายการเดิมด้วยซ้ำนะครับโดยเฉพาะสแกงามกับเสือใหญ่นี่ถือว่าน่าจะมันเลยครับคู่นี้ 112 ส่วนกระดูกเหล็กกับขาวสนิทก็อาจจะห่างนิดนึงนะครับแต่ก็พอได้ มาดูราคาเรทในรายการนี้กันเลยครับทั้ง 4 คู่ คู่แรกวันนี้พระแสงเล็กส.โชคมีชัย ให้สุดหล่อเพชรเกียรติเพชรนะครับล้างแค้นที่เคยแพ้มา วันนี้พระแสงเล็กกลับเป็นรองครับ เรทเปิดให้มวยที่เคยแพ้มาอย่างสุดหล่อเป็นต่อ 11-8 ส่วนคู่ที่2ครับขาวสนิทส.เดชพันธ์กับกระดูกเหล็กกอกลมเกลียว กระดูกเหล็กมวยแทนนะครับเป็นต่อ 5-3 คู่ที่3รองคู่เอกครับสแกงามจิตเมืองนนท์กับเสือใหญ่ช.5 พยัคฆ์คู่นี้สแกงาม ต่อจิ๊บจิ๊บนะครับ 19 และคู่เอกครับปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์กับวันมีโชคศิษย์นายกทวีปตะพงศ์ เรทเปิดปานเพชรต่อ 32 ระยะหลังนะครับใครก็รู้นะครับว่าเล่นมวยช่อง 7นี่เน้นมวยต่อไว้ก่อน อาทิตย์ก่อนนะครับสัปดาห์ก่อนนี่มวยต่อเข้าหมดเลยครับ4คู่รวด มาดูวันนี้นะครับว่าจะมีคู่ไหนมวยรองเข้าบ้างหรือเปล่านะครับส่วนใหญ่ก็แนะให้เล่นมวยต่อกันนะครับมวยรองนั้นน่าจะมีโอกาสสักคู่หนึ่งนะครับคู่เดียวเท่านั้นเองส่วนใหญ่นะครับไม่เคยชนะเกินคู่สักที อย่างวันนี้จะอยู่คู่ไหนครับที่ให้เล่นมวยรอง ก็เฉลยเลยนะครับ มวยรองวันนี้ เราให้รองที่คู่แรกครับ ส่วนมวยเด็ดนะครับมวยเด็ดเราชี้ไปที่คู่เอก เราให้ปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์นะครับเป็นมวยเด็ดประจำรายการ เหตุผลลึกๆกว่านี้นะครับเดี๋ยวไปฟังกันในช่วงการวิจารณ์มวยโดยทีมงานวิทยาศาสตร์มวยตู้นะครับ คู่แรกพระแสงเล็กสโชคมีชัยกับสุดหล่อเพชรเกียรติเพชร เจอกันวันนี้พิกัด 104 ปอนด์นะครับเท่ากับหนก่อน โดยไฟท์ที่แล้วนะครับชกกันมาหมาดๆเลย 16 สิงหาคม ออกตู้ช่องอมรินทร์นะครับเวทีอตก3นนทบุรี วันนั้นก็พิกัด 104 ปอนด์นี่แหละครับพิกัดเดิม ซึ่งผลวันนั้นนะครับพระแสงเล็กเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนสุดหล่อเพชรเกตเพชรไปได้ก็ถือว่าผิดคาดหมายนะครับ เพราะว่าสุดหล่อนี่มวยคนจัด วันนี้ก็มวยคนจัดนะครับสุดหล่อก็ เป็นมวยที่แพ้มานะครับแต่วันนี้กลับเป็นต่อด้วยเหตุผลเดียวนะครับก็เพราะว่าเป็นมวยคนจัด เดี๋ยวมาดูน้ำหนักกันก่อนนะครับ104 ปอนด์วันนี้ครับพระแสงเล็ก 104.7 ลดน้ำหนัก 7 ขีด สุดหล่อ 103.6 นะครับน้ำหนักขาด 4 ขีดครับ สุดหล่อวันนี้น้ำหนักขาดก็เหมือนหนก่อนนะครับหนก่อนที่ต่อยกันที่ออกตู้ช่องอมรินทร์ วันนั้นสุดหล่อก็ขาดเหมือนกันนะครับน้ำหนักขาดก็ประมาณนี้แหละครับรู้สึกวันนั้นจะขาด 3 ขีดวันนี้ขาด 4 ขีดขาดมากกว่าหนก่อนด้วยซ้ำ ซึ่งหนก่อนสุดหล่อก็แพ้คะแนนนะครับแพ้คะแนนให้พระแสงเล็ก วันนี้มาเจอกันใหม่น้ำหนักเดิมนะครับ สุดหล่อก็มาขาดเหมือนเดิมแต่ถ้าดูรูปร่างกันแล้วนะครับถึงแม้น้ำหนักจะขาดแต่สุดหล่อรูปร่างสูงยาวได้เปรียบเห็นนะครับ แต่ที่เป็นต่อไม่ใช่เพราะว่าจะสูงกว่ารูปร่างได้เปรียบหรือว่าเก่งกว่าอะไรแบบนี้นะครับไม่ใช่เลยครับ เหตุผลเดียวที่สุดหล่อเป็นต่อก็เพราะว่า เป็นมวยคนจัดเท่านั้นเองครับเป็นความเชื่อนะครับความเชื่อว่ามวยคนจัดชกที่เวทีนี้ได้เปรียบและเท่าที่ผ่านมานะครับ มวยโปรโมเตอร์ชุนนะครับกับเสียเดีย ต่อยที่ช่อง7นี่แพ้ยากเหลือเกิน ส่วนใหญ่ก็ชนะนะครับชนะแล้วก็ชนะถ้าเป็นแทบทั้งหมด ยิ่งถ้าพระสีเสื้อไดมอนด์98ขึ้นต่อยด้วยนี้ไม่เคยแพ้เลยครับตั้งแต่หลังโควิดเป็นต้นมา แต่อย่างไรก็ตามครับถามว่าแพ้ได้ไหมแพ้ได้เลยครับเพราะถามว่าสุดหล่อมันเก่งกว่าพระแสงเล็กที่ตรงไหนนะครับ ไม่ได้เก่งกว่าเลยนะครับเผลอๆจะเก่งไม่สู้ด้วยซ้ำเพราะพระแสงเล็กนั้น จังหวะฝีมือนะครับเหลี่ยมเชิง IQ มวยดีกว่าแน่นอน ซึ่งหากจะเป็นรองนะครับ จะเป็นรองก็อย่างเดียวนะครับก็คือสีเสื้อเท่านั้นเองนะครับ และคนก็เชื่อว่าถ้าต่อยกันในเวทีปิดนะครับที่ไม่เปิดโอกาสให้คนเชียร์คนดูคนเชียร์เข้าไปเล่นได้เสียกันเนี่ย มวยต่อนะครับก็คือสุดหล่อขึ้นไปเป็นต่อกรรมการก็รู้ครับว่าใครต่อแล้วชกกันไปเรื่อยๆครับกรรมการก็เห็นมวยต่อนะครับดีกว่าเตะต่อยเป็นคะแนนไปหมดในขณะที่มวยรอง เตะต่อยไปยังไงมันไม่มีเสียงเชียร์เสียงเฮคอยดันช่วยนะครับ ไม่มีสถานการณ์ไม่มีสิ่งแวดล้อมช่วย มวยรองก็เป็นร้องอยู่อย่างนั้นครับร้องมันจนจบ รายการจนครบ5ยกมวยต่อก็ชนะไปซึ่งมันเป็นอย่างนี้มาแทบทุกสัปดาห์นะครับ แล้วก็คงเป็นต่อไปจนกว่าช่อง7จะเปิดโอกาสให้คนเข้าไปชมในเวทีนั่นแหละครับเพราะฉะนั้นความเป็นมวยต่อจึง ถือว่าสำคัญมากนะครับยิ่งต่อแพงโอกาสแพ้ก็ยิ่งมีน้อย อย่างวันนี้สุดหล่อขึ้นมาต่อ 11-8 นะครับเรทเปิด 11-8 ขึ้นไปก็คงจะตั้งเล่น ยาวอยู่ที่ฝั่งสุดหล่อนะครับ ซึ่งกรรมการเองก็อย่างที่บอกครับถ้าไม่ฝ่ายมวยรองทำให้เห็นชัดจริงๆนี่ พลิกกลับมาชนะยากนะครับก็คงต่อมวยต่อก็ต่ออย่างนั้น ตรงนี้ก็เลยเป็นแต้มพิเศษนะครับเหมือนเป็นแต้มต่อให้กับสุดหล่อ แต่อย่างไรก็ตามเราเชื่อว่าด้วยฝีมือมวยของพระแสงเล็กนะครับ มวยตัวนี้มวยเก่งใช้ได้ครับมวยซ้ายจัดจ้านเตะแรงต่อยหนักนะครับหลักเหลี่ยมก็ดี นะครับมวยตัวนี้ ถ้าเป็นรองมีโอกาสพลิกกลับมาชนะได้นะครับอย่างวันนี้เหมือนกันอย่างผลก่อนแล้วเห็นชัดๆนะครับขึ้นไปเป็นรองเหมือนกัน แล้วก็พลิกเกมชนะได้ วันนี้ แล้วก็ค่ายส.โชคมีชัยก็เป็นค่ายที่ทำมวยใช้ได้เลยนะครับ อาทิตย์ที่แล้ว มวยเขาก็ดูมวยส.โชคมีชัยน่าจะชนะนะครับ แล้วกลับแพ้ทางหัวหน้าคณะก็โวยวายนะครับในคู่ชิงแชมป์นะครับว่ามวยก็ทำได้ เขาก็โวยวาย รู้สึกกับกสิกรนะครับที่ต่อยกับมวยโปรโมเตอร์เหมือนกับวันนี้แหละครับ ก็เลย คนก็คิดแหละครับหรือเอาเราเองก็อาจจะคิดได้ว่าวันนี้เขาจะใช้หนี้ให้บ้างหรือเปล่านะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ อาจจะทึกทักกันเองนะครับ แต่ก็หวังเล็กๆเหมือนกันครับว่าเขาอาจกรรมการอาจจะจำได้และอาจจะใช้หนี้หรือถ้าคิดอีกมุมกรรมการอาจจะแค้นเอ๊ะมาด่าเราได้ให้แพ้แม่งซะเลย ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น อย่างไรก็ตามเราเชื่อในตัวนักมวยมากกว่านะครับไม่เชื่อสิ่งแวดล้อมไม่เชื่อ เรื่องของบรรยากาศอะไรนะครับเอาว่าตัวพระแสงเล็กนั้นมีความเก่งเก่งกว่าสุดหล่อแน่นอนครับความเป็นมวยดีกว่า สมองมวยดีกว่าฝีมือดีกว่านะครับ มีโอกาสที่จะพลิกได้ครับ ก็ให้เล่นที่พระแสงเล็กส.โชคมีชัยนะครับ ราคาได้ไปรองนะครับขึ้นมาราคาได้รองแน่ๆรองสัก5 4 11 8นะครับน่าจะมี รองแล้วก็ คอย ดูนะครับถ้าหากว่าเล่นเยอะ ออกตัวให้หน่อยก็ดีครับแต่ถ้าเล่นน้อยๆเอาไว้ลุ้นพอได้เชียร์ก็ แล้วแต่นะครับถ้ามีโอกาสเป็นต่อแล้วก็อาจจะอยู่ยาวกินเต็มไปเลยก็ได้ครับลุ้นเอาชนะเลย ถ้าหากว่าเล่นไม่เยอะนะครับไม่ต้องไปออกตัวให้เสียเวลานะครับรองแล้วถ้าพลิกกลับเป็นต่อก็รอกินได้เลย อยู่พระแสงเล็กครับวันนี้รองนะครับนี่เป็นมวยรองคู่เดียวในรายการ ส่วนคู่อื่นนั้นก็เล่นตามกระแสครับเล่นมวยต่อทั้งหมด มาดูรายละเอียดนะครับคู่2ขาวสนิทส.เดชะพันธ์กับกระดูกเหล็กต่อกลมเกลียว คู่นี้111 ปอนด์นะครับขาวสนิท 111.1 ลด 1 ขีด ส่วนกระดูกเหล็กครับมาเป็นมวยแทนนะครับ 111.9 ลด 0.9 นะครับหรือว่า 9 ขีด รูปร่างนี่ ใกล้เคียงนะครับรูปร่างไม่ต่างกันอย่างที่คิดเพราะใครก็คิดว่ากระดูกเหล็กน่าจะสูงลอยกว่านะครับสูงลอยกว่าเยอะ แต่เอาจริงๆแล้วก็สูงกว่านะครับใช่แต่สูงกว่านิดหน่อยนะครับไม่มากเท่าไหร่ กระดูกเหล็กนั้นเป็นมวยมาแทนแต่มีโปรแกรมเดิมจะต่อยอยู่เมื่อวันที่1ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ แต่ถอด รายการมาชกศึกนี้นะครับมาต่อยถอดจากรายการวันธรรมดา มาชก ออกตู้ช่อง7ครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าออกตู้ช่อง7นั้น ทั้งรางวัลพิเศษทั้งโอกาสที่จะชกให้พี่น้องญาติพี่น้องได้ดู ใครก็อยากจะมาต่อยที่ช่อง7ทั้งนั้นครับเทียบกับรายการวันธรรมดาแล้วชกรายการนี้ดีกว่าแน่นอน สภาพความฟิตของกระดูกเหล็กนั้นถือว่าโอเคนะครับเพราะอย่างที่บอกก็ว่ามีรายการต่อยอยู่แล้ว ในขณะที่ขาวสนิทนั้นมวยบู๊ดุดันนะครับเข่าในเด้งตีอุตลุดหัวใจเกินร้อยนะครับแต่ช่วงหลังสภาพร่างกายไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ โรยรานะครับเริ่มโรยราปะทะแล้วมียุบมีแผ่ว ฟอร์มก็แพ้ตลอดครับช่วงนี้ไม่ชนะใครเลย ยังคงซ้อมอยู่ที่ค่ายส.เดชพันธ์รัชดานะครับ ในขณะที่กระดูกเหล็กนั้น ซ้อมอยู่ที่ค่ายสิงห์มาวินครับค่ายใหญ่สีเสื้อแข็งนะครับค่ายนี้ แล้วก็เป็นมวยที่ จริงๆแล้วอายุอานามไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับอายุใกล้เคียงกัน แต่ทาง ขาวสนิทนั้นน่าจะกรำศึกมาเยอะนะครับใช้ร่างกายเยอะกว่าดูสภาพก็โรยกว่านะครับกระดูกเหล็กสภาพยังดีนะครับ แล้วก็ถึงแม้ว่าไฟนี้จะเบ่งน้ำหนักขึ้นมาเพราะว่าแต่เดิมปกติแล้วกระดูกเหล็กต่อยอยู่ประมาณ108 109ไฟนี้มาต่อย111นะครับ อาจจะเบ่งน้ำหนักขึ้นมาหน่อย แต่ก็ไม่ได้เสียเปรียบนะครับเพราะรูปร่างนั้นสูงลอยกว่าเห็นนะครับ ฝีมือก็ดีครับ เพราะฉะนั้นวันนี้กระดูกเหล็กก็เลยเป็นต่อแพง ถึงเป็นมวยมาแทนนะครับแต่เป็นมวยแทนที่ต่อแพงที่สุดในรายการ ราคาเรทเปิดถึง 53 นะครับมวยคู่นี้ถามว่ารองดีไหมราคาแพงๆแบบนี้ แต่เราดูแล้วไม่ค่อยน่ารองนะครับ เพราะขาวสนิทดูเห็นว่าสภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ขาวสนิทนี่หลังๆชกไป ฟอร์มแย่นะครับก็คือหลังๆเร่งไม่ช่วงท้ายๆเร่งไม่ขึ้น เคยเป็นมวยเกาะตีเหนียวแน่นนะครับมวยเข่าแบบชนิดสู้ไม่ถอยเกาะไม่ถอยนะครับตีไม่เลี้ยงแต่ตอนนี้ดูว่า ตีไปแล้วมีหอบนะครับมีปล่อยนะครับไม่เหนียวเหมือนเดิมนะครับ ยิ่งท้ายๆเกมน่าจะหมดเร็วนะครับหมดแล้วหมดเลยอีกต่างหาก เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ให้เล่นตามกระแสดีกว่าครับอยู่กระดูกเหล็กก็คงเกลียวนะครับ แต่จะต่อแพงมากต่อเป็นทีเด็ดก็คงไม่ใช่แหละครับเพราะว่า อย่างที่บอกครับว่ามวยสมัยนี้ มวยไม่มีอะไรแน่นอนนะครับต่อแพงไปเดี๋ยวเกิดพลิกขึ้นมาแล้วยุ่ง เพราะฉะนั้นก็เล่นตามเชิงดีกว่าและอีกอย่างหนึ่งก็ดูว่าจะมีแต่คนไล่ต่อนะครับคนรองก็น่าจะไม่มีเหมือนกัน ขืนเราไปร้องรองพวกก็รุมเท่านั้นเองนะครับ มีแต่คนคว้าหนุบคว้าหนับเสียเปรียบเชิงเขาเปล่าๆนะครับเพราะฉะนั้นก็เล่นมวยต่อตามเข้าไปแล้วกันนะครับไม่ต้องเยอะนะครับเอาไว้แค่พอเชียร์ นะครับอยู่กระดูกเหล็กกอกลมเกลียวครับ เล่นแบบ safe มาคู่ที่3ครับรองคู่เอกสแกงามจิตเมืองนนท์สลับคู่มาเจอกับเสือใหญ่ช.5 พยัคฆ์112 ปอนด์นะครับจริงๆแล้วถ้าจะให้ดีคู่นี้ ต่างฝ่ายต่างเป็นมวยประมาณแค่110ทั้งคู่นะครับสแกงามนี่ต่อยมวยรอบ ม้าบินที่อ้อมน้อยนะครับที่คว้าแชมป์มวยรอบมานี่ก็ต่อย อยู่ที่ พิกัด110นะครับต่อยอยู่110ตลอด วันนี้112นะครับดูว่าใหญ่ไปหน่อย ในขณะที่เสือใหญ่นั้นถึงแม้ว่าถ้าใครเช็คน้ำหนักย้อนหลังนะครับจะเห็นว่าเสือใหญ่ต่อยอยู่ที่113 114หรือว่าไฟนี้นะครับที่จะต่อยแต่แรก จะชกกับ ขาวสนิทนั่นก็กำหนดพิกัดไว้112นะครับเท่ากับที่เจอสแกงามเนี่ยนะครับแต่จริงๆแล้วเสือใหญ่นั้น น้ำหนักจริงๆน่าจะประมาณแค่110นะครับ110อย่างเก่งนะครับน่าจะเป็นน้ำหนักดีของเสือใหญ่เลยเพราะว่าเป็นมวยตัวเตี้ย ถ้าวันนี้ได้ต่อยสัก111นี่ก็น่าจะเป็นน้ำหนักที่เหมาะสมกว่านะครับ แต่ปรากฏว่า ทีมงานเขากำหนดพิกัด112ก็เลยมาขาดกันทั้งคู่เลยครับ โดยสแกนงามนั้นมา 111.9 ครับมีขาดนิดหน่อยครับขาดแค่1ขีด ในขณะที่เสือใหญ่ 111.4 ขาดไป6ขีดนะครับ ขาดไปเยอะเลยครับครึ่งปอนด์กว่า ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเสือใหญ่นั้น ไฟหลังๆนี่ต่อย113นะครับ113 114ก็มี แต่น้ำหนักจริงๆของเสือใหญ่นั้นอยู่ประมาณแค่110 111นะครับน่าจะเป็นน้ำหนักดีของเสือใหญ่ วันนี้112นี่ก็ดูจะใหญ่ไปอีกนิดนึง นะครับ ก็แน่นอนครับคู่รูปร่างของมวยคู่นี้จินตนาการกันได้อยู่แล้วครับเสือใหญ่นี่เตี้ยสั้นแมะแคะ หนาแต่ได้หนาได้ตันล่ำบึกนะครับ ในขณะที่สแกงามนี่ก็สูงลอยกว่านะครับ ดูได้เปรียบชัดเจน อย่างที่บอกครับว่าถ้าต่อย111นี่จะ work กว่า น้ำหนักอาวุธของเสือใหญ่ก็จะทรงอานุภาพมากขึ้นนะครับ แต่พอมาต่อย112นะครับน้ำหนักมันใหญ่ ซึ่งเสือใหญ่ไม่ได้ใหญ่ตามนะครับเสือใหญ่เป็นมวยตัวเล็กที่ต่อยน้ำหนักใหญ่ น้ำหนักอาวุธนี่มันจะ ถอยลงไปด้วยซ้ำเพราะว่าคู่ต่อสู้ น่าจะทนได้ครับสแกงามนั้นต่อย112น่าจะทำให้มี เรื่องของแรงปะทะนะครับแรงปะทะแรงต้านทานของสแกงามก็จะเพิ่มขึ้น นะครับน้ำหนักตัวเพิ่มนักมวยก็ปล่อยน้ำหนักขึ้นไป อาวุธของคู่ต่อสู้ก็ดูว่าจะต่อยให้สะเทือนยากนะครับและสแกงามเป็นมวยหัวจิตหัวใจเกินร้อยอยู่แล้วนะครับทนทรหดสู้บรรลัยจักรอยู่แล้ว ทันเตะเตะทันต่อยต่อยนะครับมีทั้งวงนอกวงในนะครับหมัดมีศอกมี แล้วก็ ในก็มีเกาะ สู้ นะครับเหนียวทั้งวงนอกวงใน เชื่อว่าวันนี้น้ำหนักอาวุธของเสือใหญ่ เอาสแกงามไม่อยู่นะครับ กับคู่ต่อสู้คนอื่นที่ผ่านๆมาอาจจะน็อกเขาได้นะครับ อย่างที่น็อกเจ้าคนเหนือดวงเหนือเพชรกีฬาสปอร์ตในไฟล่าสุดนะครับ เมื่อ30สิงหาคมที่ผ่านมาออกตู้ช่องอมรินทร์วันนั้นน็อกเฉียบขาดเลยครับแต่วันนี้ จะอาศัยน้ำหนักอาวุธมันน็อกสแกงามนี่เราดูว่ายากเลยครับเพราะสแกงามใหญ่นะครับแล้วก็ต่อย112ปอนด์ น้ำหนักนี้อาวุธของเสือใหญ่น่าจะไม่ระคายผิวสแกงามและถ้าต่อยเขาไม่หล่นเตะขาเขาไม่แตกเจาะยางไม่แตกนะครับ ท้ายๆเกมสงสัยว่าจะโดนสแกงามไล่เกาะไล่ฟัดหมดเรี่ยวหมดแรง นะครับสำหรับเสือใหญ่เพราะฉะนั้นคู่นี้เราเลยดูว่า ให้สแกงามทีเด็ดเลยครับราคาต่อก็ถูกที่สุดในรายการครับ19เล่นราคาหน้าตู้ก็น่าจะมีแค่54ครับ19 54ไม่เกินนี้นะครับเพราะว่าต้นๆนี่คนก็เสียวว่า เสือใหญ่ต่อยสแกงามร่วงได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นราคาไม่ไปครับราคาต้องเบียดเบียดขึ้นมา คนเล่นสแกงามก็ต้องทนหน่อยนะครับทนเสียวหน่อย ยิง หยิบมาเลยครับต่อมาเลยนะครับต่อไม่แพงครับช่วงแรกๆยกต้นๆนะครับ 1-2 นี่19นะครับ19นี่น่าจะมีคนรองน่าจะมีคนจับนะครับจับมาเราก็หยิบมาเยอะๆเลยครับ เราเชื่อว่าวันนี้นะครับในน้ำหนัก112ปอนด์ เสือใหญ่ต่อยสแกงามไม่อยู่นะครับเอาไม่อยู่และท้ายๆเดี๋ยวโดนสแกงาม ไล่เสียบแทงเรียบร้อยตามระเบียบครับ อยู่สแกงามจิตเมืองนนท์เป็นมวยทีเด็ดในรายการวันนี้เลยครับต่อไม่แพงนะครับ19 54ครับ ส่วนคู่เอก เรา ปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์นะครับเจอกับวันมีโชคศิษย์นายกทวีปประพงศ์ พิกัด121ปอนด์ ปานเพชรมาชั่ง 121.7 ครับลด7ขีดส่วนวันมีโชค 121.6 ลด6ขีดดูน้ำหนักนี่ไม่ต่างนะครับมาก็ลดใกล้เคียงกันเกินใกล้เคียงนะครับลดใกล้เคียง แต่ดูรูปร่างแล้วโอ้โหต่างกันเยอะครับ หุ่นเพรียวเหมือนกันก็จริงแต่ส่วนสูงนี่ปานเพชรขี่แบบบานตะไทยเลยครับ สูงกว่ากันไม่ต่ำกว่า10 เซนติเมตรนะครับ เป็นความได้เปรียบทางรูปร่างที่ชัดเจนมาก แล้วปานเพชรนี่สูงยาวเลยนะครับสูงยาวแล้วเข่าแหลมอีกต่างหากเป็นมวยเข่าค้ำแทงตามสไตล์พิมพ์นิยม กรรมการออกแต้มให้คะแนนง่ายนะครับ และซ้อมอยู่ค่ายมาตรฐานอย่างสจเล็กเมืองนนท์ด้วย สภาพร่างกายสดแกร่งนะครับฟอร์มดี หลายไฟท์ที่ผ่านมานี่ชนะมาตลอดครับมีสะดุดแพ้อยู่คนเดียวครับเพชรรุ่งเรืองออสตึกแดง แพ้ที่ช่อง7นี่แหละครับ หนเดียวครับนอกนั้นปานเพชรชนะมาตลอด ในขณะที่วันมีโชคอดีตแชมป์ปูนเสือนะครับอาวุธคล่องคม เหลี่ยมแข้งนะครับเหลี่ยมแข้งนี่จัดจ้านเลยครับออกขวาแม่น ทั้งหมัดทั้งแข้ง กระดูกอย่างเก๋าครับแต่ติดอยู่ที่สภาพนะครับสภาพร่างกายเคยหยุดไปนานครับกลับมาหายใจหนเดียว ชนะสถานฟ้า หมูปิ้งอร่อยจุงเบยนะครับชนะนัดแจ็คแม้แต่นัดแจ็คแก่เหลือเกินคือชนะมวยแก่นั้นได้นี่ไม่ได้ยืนยันว่าวันมีโชคยังกลับมาเก่งเหมือนเดิมนะครับ คงยืนยันอะไรไม่ได้ แล้ววันนี้เจอกับมวยหนุ่มสดรูปร่างใหญ่ตัวโตแข็งแรง ดูว่าวันมีโชคน่าจะลำบากนะครับ จะอาศัยเหลี่ยมเชิงฝีมือเอาตัวรอดไปได้สักเท่าไหร่นะครับสักกี่น้ำ พอเข้ายก4ยก5เริ่มจะแผ่วนี่มีหวังโดนปานเพชรไล่ขโยกไล่ขย่ม นะครับ แล้วก็ตามเชิงของมวยไทยสมัยนี้แหละครับมวยแข็งแรง ย่อมได้เปรียบนะครับโดยเฉพาะมวยตัวใหญ่ออกอาวุธแต่ละทีกรรมการเห็นเชียงออกแต้มง่าย อย่างปานเพชรนะครับ ในขณะที่ วันมีโชคนั้นดูว่าเหลี่ยมเชิงอย่างเดียวช่วยอะไรไม่ได้ครับไฟนี้ นะครับก็เล่นปานเพชรครับไม่ถึงกับเด็ดนะครับแต่ก็น่าเล่นน่าต่อปานเพชรครับอาจจะแพงนิดนึงอาจจะราคาไปถึง32 53นะครับ ก็ยังไงก็แข็งใจต่อครับ ไม่ถึงกับเด็ดนะครับแต่น่าต่อครับคู่นี้ปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์ สรุปนะครับ4คู่วันนี้ช่อง7คู่แรกรองนะครับเป็นคู่เดียวที่ให้รองวันนี้ ให้สุดหล่อให้พระแสงเล็กสโชคมีชัยนะครับราคารองประมาณ 5-4 11-8 น่าจะมีให้รองแน่ครับราคาประมาณนี้ คู่ที่2ครับให้อยู่มวยต่อแพงนะครับแต่เราก็เล่นตามเชิง ให้เล่นที่กระดูกเหล็กกอกลมเกลียวนะครับราคาต่อแพงหน่อยครับ 5-3 อาจจะมีถึง 7-4 ก็แข็งใจต่อนิดนึงครับแต่ต่อไม่ต้องเยอะนะครับเอาไว้แค่พอได้เล่นได้เชียร์ คู่ที่3เราให้ทีเด็ดครับอยู่สแกงามจิตเมืองนนท์เชื่อว่าวันนี้มาดีนะครับมาเป๊ะมาเปรี้ยเลย อาวุธของเสือใหญ่ ไม่น่าระคายผิวสแกงามครับและท้ายๆก็ต้อง ขย่มเอาอยู่ และคู่สุดท้ายครับปานเพชรสอตะเล็กเมืองนนท์น่าเล่นนะครับมวยตัวใหญ่ได้เปรียบเยอะ วันนี้แข็งแรงครับจะอาศัยความแข็งแรง เอาชนะ วันมีโชคศิษย์นายกทวีปประพงศ์ครับฝีมืออย่างเดียวสมัยนี้ลำบากนะครับชกมวยนี่ใช้ฝีมืออย่างเดียวไม่ได้ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับวันนี้เล่นมวยตู้ช่อง7สีมีกำไรทุกคนสวัสดีครับ